Let's do this. Let's do this. Let's do this. Are you ready for a comeback? Are you ready to
สวัสดีครับผมนายชันวิทย์รอดเกิดนะครับนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรปฏิบัติการครับสำนักงานเกษตรอำเภอเชียงของ ผู้รับผิดชอบครับงานกลุ่มอารักขา ระดับอำเภอนะครับ วันนี้นะครับทางสำนักงานเกษตรอำเภอเชียงของนะครับมาจัดการอบรมนะครับ ให้กับศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนนะครับ ตำบลห้วยซ้อนะครับบ้านแก่นนครหมู่สิบสามนะครับกิจกรรมวันนี้ก็เราเป็นมีการทำปุ๋ยหมักนะครับจากเศษซังข้าวโพดนะครับโดยส่วนผสมก็จะมีเศษซังข้าวโพดนะครับมีมูลสัตว์นะครับมี ปุ๋ยยูเรียนะครับมีกากน้ำตาลนะครับ แล้วก็มีสารเร่งนะครับก็คือสารพอดอหนึ่งนะครับ วันนี้ปริมาณที่เราทำในการทำกองปุ๋ยหมักนะครับ อยู่ที่ประมาณสิบตันนะครับก็หลังจากทำแล้วนะครับก็น่าจะได้ปุ๋ยอยู่ประมาณสัก ห้าถึงหก ตันนะครับ ก็ถ้าเกษตรกรนะครับได้เอาปุ๋ยตัวนี้นะครับมาใช้ในการ ลงในนาเตรียมนาข้าวนะครับ ต่อหนึ่งตันเนี่ยก็สามารถจะช่วยลดปุ๋ยได้อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ กิโลนะครับสำหรับการลดใช้ยูเรียนะครับก็วันนี้นะครับทางกลุ่มก็ได้ร่วมกันทำกิจกรรมนะครับแล้วก็ได้ เพิ่มเติมความรู้นะครับแล้วก็กิจกรรมวันนี้นะครับเป็นการส่งเสริมให้เกษตรกรในพื้นที่นะครับลดการเผาเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรสำนักงานเกษตรอำเภอเชียงของนะครับก็ต้องขอขอบคุณเกษตรกรทุกท่านนะครับแล้วก็ ต้องฝากบอกไปยังเกษตรกรทุกท่านนะครับเศษวัสดุเหลือใช้ของท่านนะครับมีมูลค่านะครับเป็นปุ๋ยอยู่ในตัวท่านอย่าเอาปุ๋ยนะครับไปเผาทิ้งนะครับเพราะปุ๋ยอยู่ในนาของท่านแล้วเอาปุ๋ยตัวนั้นนะครับมาผันให้เป็นปุ๋ยโดยตรงนะครับ ทุนของตัวเองมีอยู่แล้วครับขอบคุณครับ